ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า อี พี ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ยังอยู่ใน สี่ ดาวเหมือนเดิม ต่อไปล่านี้ดีกว่า เบลุก เคียวโรสุ ปะ โอ้โห ระดับ hardcore เอ่อ ลุยเลย ไอ้นี่มันตีมั่วซั่วอยู่ด้วยดิ สายฟ้าแม่งสาดเต็มแผนที่เลย ไม่รู้ว่าระดับนี้มันจะมีท่าใหม่ด้วยหรือเปล่า ปะ ไม่มีของให้ก็ไม่เป็นไร แต่ผมลืมเอาเพนบอลมาอีกแล้วว่ะ แต่เท่าที่เคยสู้ไอ้นี่มันก็อยู่แค่ไม่กี่แผนที่หรอกมั้ง อ่ะ ลอยไป แล้วมันก็จะมา นี่ไงจ้าหวัดดี นี่ ยิงหน่อย ขอยิงหน่อย เออ มา นี่นะ เฮ้ย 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 ไม่ดีหรอก ไม่ดีหรอกมั้ง โอ้โห นึกว่าบล็อกได้ แม่งเอ้ย เกือบหมดหลอด พี่ โอ้โห โคตรแรง นี่แค่พี่เขาโกรธนะเนี่ย อือหือ อย่างแรงเลยจ้ะ เอาใหม่เลย พี่เขาโกรธได้โคตรแรงเลยครับ เออ เอ้ย ไอ้นี่มันจะสาดเยอะเลยนักหนาวะ หืม มึงจะ มึงจะปล่อยเลยนักหนาฮะ โอ้ย เฮ้ย แรงเกิน เอ้ย แรงเกินพี่ นี่แน่ เอาดิ โอ้ย โอ้ย สับไปดิ อืม เฮ้ย ล่วงเลย โอ้โห แหลกเลือดอีกแล้ว ไป เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อือหือ นี่แน่ตับ นี่ฟาด ฟาด ฟาด อะไรอ่ะ อะไร อะไร มา มาดิ มาดิ โดนซะบ้างมึง ขอบอมหัวมึงหน่อยเถอะ ชาร์จแล้วก็ฟาดลงไปจ้า มันได้อย่างนี้ นี่ไง หืมหืม นี่ไง อะไร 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 โอ้ย โอ้ย โดนอะไรอะ โดนแส้เหรอ เฮ้ย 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 ไม่ได้หรอกไอ้หนุ่ม เออ หลบก่อนหลบ เอ้ย สับดี กูจะโดนไหมเนี่ย นั่นไง อืม โดนอีกแน่เลย อืม ทันว่ะทัน นี่แน่ โอ้ หางมึงอะต้องขาดแล้วมั้ง ฮะ อะไรอีกครับ นี่แน่ เออ เรียบร้อยจ้า ชาร์จ นี่ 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 เอ้ย ไม่โดน เกือบ มันไปไหน เออมันไปไหนวะ เฮ้ย หรือว่ามันจะไปหมายเลข หมายเลขนี้ ก็ไม่ใช่อีก อืม นั่นน่ะสิ มันจะไปไหนวะ หรือนู่นเหรอ มั่วแล้วตอนนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ลองไปนี่ดูดิ อ่ะ ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ หรือมันไปนอนหมายเลขหกหรอ เออว่ะจริงด้วย นี่ไง อืม สับกลางหลังเรียบร้อย เอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว quest หน้าเราจะไปสู้กับตัวอะไร ค่อยติดตามกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม